สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นนะฮะ เกี่ยวกับดาบของโซโลที่มันน่าจะเป็นดาบที่ได้ชื่อว่าเป็นดาบของโซโลอย่างแท้จริง เพราะว่าด้วยความที่ว่าถึงแม้ในตอนนี้โซโลเนี่ยเขานั้นจะมีดาบอยู่แล้วสามเล่มก็จริงแต่ว่าดาบพวกนั้น มันก็จะเป็นดาบที่ได้รับมาจากคนอื่นทั้งนั้นนะฮะ เพราะว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้ดาบของโซโลเขานั้นจะได้ครอบครองมาถึงสามเล่มก็ตามแต่ว่าดาบของเขา มันก็จะไม่ใช่ดาบที่ถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ เพราะว่าวาโดจิมันจิมันคือดาบของคุยนะซันไดคิเดสึเนี่ยก็จะเป็นดาบต้องสาปที่โซโลนั้นได้ซื้อมาจากร้านขายดาบแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยดาบชูซูนี่ก็จะเป็นดาบซามูไรริวมะ และก็ล่าสุดนั่นคือดาบเป็นม้าที่มันคือดาบของคุสกิโอเด้ง และถึงแม้ว่าดาบแต่ละเล่มนั้นจะมีตำนานและก็เรื่องราวมากมายแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วดาบพวกนั้นมันก็จะไม่ใช่ดาบที่ถูกตีมาเพื่อโซโลโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวในตอนนี้ก็เห็นได้ว่าโซโลเนี่ยถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีดาบที่ดีและก็สุดยอดหลายเล่มก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังไม่เคยมีดาบเล่มไหนที่ช่างตีดาบตั้งใจสร้างดาบเล่มนั้นขึ้นมาเพื่อโซโลสักคนนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจขึ้นมานะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีช่างตีดาบคนไหนที่สร้างดาบให้กับโซโลเพื่อที่จะมอบดาบเล่มนั้นและก็ทำให้ดาบเล่มนั้นกลายเป็นดาบของโซโลโดยเฉพาะและก็เป็นดาบนะฮะที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้โซโลนั้นเป็นเจ้าของ มันก็เลยทำให้เกิดแนวคิดนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้จะมีดาบแบบนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าดาบของโซโลเล่มนั้นจะเป็นแบบไหนและใครกันที่จะเป็นคนสร้างดาบเล่มนั้นให้กับโซโลนะฮะ ซึ่งในเนื้อเรื่องในปัจจุบันโซโลนั้นก็จะมีดาบสามเล่มและโซโลนั้นก็เป็นผู้ใช้วิชาสามดาบเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้โซโลนั้นมีดาบครบและก็ไม่จำเป็นต้องหาดาบใหม่ต่อไปแล้วนะฮะ และจากคำพูดของตาเหี่ยวก่อนหน้านี้ที่บอกนะว่าถ้าเกิดว่าฮาคิของโซโลนั้นแข็งแกร่งพอเนี่ยดาบของเขานั้นก็จะไม่หักแล้วก็ไม่แตกต่อไป และถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ในช่วงแรกเนี่ยโซโลนั้นก็จะเป็นนักดาบที่ใช้ดาบและหักตลอดนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าโซโลนั้นเป็นนักดาบสายกำลังมันก็เลยทำให้เขานั้นมักจะทำดาบหักอยู่บ่อยๆ และจากคำพูดของตาเหี่ยวที่พูดมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่มันน่าคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดโซโลเขานั้นมีฮาคิที่แข็งแกร่งนั่นหมายความว่าดาบของโซโลนั้นก็จะไม่มีวันแตกหักอีกต่อไปใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งโซโลเนี่ยเจอกับนักดาบที่มีความสามารถในการทำลายล้างมีฮาคิที่แข็งแกร่งกว่าหรือแม้กระทั่งพลังผลปีศาจเนี่ยที่มันมีเทคนิคบางอย่างจะทำให้ดาบของเขานั้นแตกได้นะฮะเรื่องราวพวกนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โซโลเนี่ยต้องตีดาบเล่มใหม่ขึ้นมาจากดาบเล่มเก่าหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าการตีดาบเล่มใหม่ขึ้นมาจากดาบเล่มเก่าเนี่ยนั่นก็จะกลายเป็นว่าดาบเล่มใหม่เล่มนั้นนั่นก็จะกลายเป็นของโซโลโดยเฉพาะ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดนั่นคือดาบวาโดจิมอนจิที่มันเคยเป็นดาบคุยนะถ้าเกิดว่ามันแตกแล้วก็มันหักขึ้นมานั่นจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าเนื้อเรื่องแต่ต้นเนี่ยมันก็จะได้มีการปูเรื่องราวพวกนี้มามากมายนะฮะจนทำให้เราได้เห็นนะว่าดาบวาโดจิมอนจิเนี่ยมันไม่น่าจะหักแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องนั้นพลิกกลับมาทำให้ดาบวาโดจิมอนจินั้นแตกหักจนทำให้โซโลนั้นต้องสร้างดาบเล่มนี้ขึ้นมาใหม่จะมีอะไรเกิดขึ้น และถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องนั้นเป็นแบบนั้นมันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่โซโลนั้นจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเขานั้นจะต้องต่อสู้กับชนะมีฮอคแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้มีฮอคเนี่ยเขานั้นเป็นเหมือนอาจารย์โซโลและคอยสอนโซโลซะมากกว่า มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดโซโลเนี่ยจะไปท้าสู้มีฮอคมันก็จะเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดไปสักหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้หลายๆคนก็เลยคิดกันนะว่ามันอาจจะมีนักดาบที่เป็นคู่ต่อสู้กับมีฮอคที่ปรากฏตัวออกมาแล้วก็สามารถชนะมีฮอคลงได้ โดยที่ในตอนนี้ตัวละครที่มันน่าสนใจนั้นก็จะมีชิริวและก็ห้าผู้เฒ่าที่ใช้ดาบที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยตัวออกมานะฮะ และในการต่อสู้ในครั้งนั้นถ้าเกิดมีฮอคนั้นแพ้ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเส้นทางการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโลกโซโลเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าโซโลนั้นก็ต้องต่อสู้กับนักดาบคนนั้น และในตอนที่มีฮอคนั้นแพ้มันก็จะน่าสนใจนะว่ามีฮอคเนี่ยดาบของเขานั้นจะหักในการต่อสู้หรือเปล่า เพราะว่านอกจากดาบของคุยนะมันก็จะมีดาบของมีฮอคที่มันน่าสนใจนะว่าดาบเล่มนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะหักแล้วก็ถูกตีขึ้นใหม่แล้วก็กลายเป็นดาบของโซโลหลังจากนี้หรือไม่เพราะว่าในเนื้อหาในภาควาโนะที่น่าจะเป็นภาคของโซโลเนี่ยมันก็กลับไม่มีเนื้อหาที่ได้มีการเฉลยว่าโซโลเขานั้นเป็นลูกของใครแล้วก็มาจากไหนกันแน่นะฮะ แต่ว่าการที่เนื้อเรื่องวันพีชได้มีการปูเนื้อเรื่องเกี่ยวกับชิโมสึกิโคซาบุโร่ช่างตีดาบจากประเทศวาโนะที่ตีดาบวาโดจิมันจิมันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่อาจารย์โอดาทิ้งปมปริศนาพวกนี้เอาไว้นั้นจะเป็นเรื่องราวนะฮะเพื่อที่จะปูเนื้อเรื่องไปสู่เรื่องราวดาบใหม่ของโซโลหรือไม่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาบวาโดจิมันจิหรือว่าดาบของมีฮอคถ้าเกิดมาถูกตีขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่มันพีคมากที่ดาบเล่มนั้นมันจะกลายเป็นดาบของโซโลเพื่อที่เขานั้นจะได้กลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งและยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดสมมติดาบของมีฮอคและก็ดาบของโซโลหลังจากนี้นั้นหักเหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดว่าดาบสองเล่มนั้นถูกหลอมรวมกันจนมันกลายเป็นดาบที่แข็งแกร่งด้วยฝีมือของชิโมสึกิโคซาบุโร่และหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้เปลี่ยนไปดาบให้กลายเป็นสีดำเนี่ยเรื่องราวพวกนั้นจะกลายเป็นเรื่องราวที่มันว้าวและก็น่าสนใจขนาดไหน และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าหลังจากนี้โซโลนั้นจะมีโอกาสที่เขาจะมีดาบที่ถูกตีมาเพื่อตัวเขาเองโดยเฉพาะหรือไม่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ